สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบันด้านกีฬาฟุตบอล ตอนนี้ก็มาเจอกัน ดึกสักหน่อยนะสองทุ่มกว่าและเกือบสองทุ่มครึ่งแล้ว ก็แน่นอนนะครับประเด็นที่มันกำลังเกิดขึ้นเกี่ยวกับลิเวอร์พูลทีมเชียร์ของกระผมและของ The Kop ทั่วโลกเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้มันจะถูกกระแสพายุโหมกระหน่ำนะครับ ผลงานที่โดดเด่นออกสตาร์ทฤดูกาลชนะ น่าจะ หกเจ็ด นัดรวดนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยห้านัดรวดนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในคาราบาวคัพ ก็เข้ารอบเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้จะมีรอบสี่นะครับเจอกับคริสตัลพาเลซ แน่นอนครับช่วงที่ผลงานดีปีที่แล้วเราคว้าแชมป์นะครับ พรีเมียร์ลีกไปฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทอย่างสวยงาม ตลาดซัมเมอร์ ทุกคนร้องว้าวนะครับไม่แม้กระทั่งแฟนบอลทีมอื่นก็ร้องว้าวกับ การลุยตลาดนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูล แต่แล้วนะครับในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าผลการแข่งขันของลิเวอร์พูลแม้ว่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับแต่มันมาด้วยความ ทุลักทุเลหืดจับ ต้องมีลูกมหัศจรรย์ต้อง ใช้ เวลาในช่วงทดเจ็บเรียกว่านาทีบาปเนี่ยกว่าจะเข็นเอาชนะคู่แข่งได้ไม่ว่าจะทีมเล็กทีมใหญ่ จนแล้วจนรอดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่ม นับหนึ่ง กับผลงานที่ถ้าเปรียบเหมือนคนก็เหมือนคนที่ ข้างในเนี่ยนะครับ ร่างกายมัน เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วนะครับเป็นเป็นโรคร้าย ที่ไม่ได้รับการเยียวยารักษา แต่ภายนอกอาจจะยังดูกระฉับกระเฉงภายนอกยังดูดียังเดินเหินได้ยังช่วยเหลือตัวเองได้แต่ ก็เป็นไปด้วยความทุลักทุเล จนเมื่อเริ่มแพ้คริสตัลพาเลซนะครับในนาทีบาป ตามมาด้วย แพ้กาลาตาสรายถ้าจำจำไม่ผิดนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแพ้เชลซี นะครับ แล้วก็มาแพ้ แมนยู แล้วก็แพ้เบรนท์ฟอร์ด นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลแพ้ห้าเกม แพ้มาห้าเกมจากหกนัดหลัง ในทุกรายการ โดยแบ่งเป็นแพ้ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้แพ้ไปสี่นัดรวดแล้วสี่นัดรวด มีคาบ้านอยู่นัดเดียวก็คือนัดที่แล้วเจอแมนยู นะครับที่เหลือนี่เป็นเกมเยือนทั้งหมด นั่นอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆสิ่งเล็กๆสิ่งเดียวที่เราจะพอมองเห็นว่าเออว่ะ ผลงานแม่งก็ไม่ค่อยดี ออกนอกบ้านก็ไม่แปลกที่จะแพ้อะไรอย่างเงี้ย แต่การแพ้ของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมันไม่ได้แพ้แบบย่อยยับ ตรงนี้ก่อนนะเช่นเดียวกันกับตอนที่ชนะทีมอื่นเขาก็ชนะ สองหนึ่ง สามสอง หนึ่งศูนย์ พอกลับจากผลงานชนะมาเป็นความพ่ายแพ้ ก็จะแพ้ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่ง และล่าสุดก็ สามสอง นะ ไอ้ สามสอง ที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนนี้ก็อาจจะเปรียบเหมือนกับ สามสอง ที่ชนะ แอตมาดริด <laughs> นะครับ และทีนี้นะครับในโลกออนไลน์นะครับ คนที่ทำช่องฟุตบอลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลก็ตาม ทุกคนก็ออกมาแสดงความเห็นกันหลากหลาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกูรูกูไม่รู้หรืออย่างผมเนี่ย ผมไม่ใช่กูรูแต่ผมเป็นแฟนบอลที่มาทำช่อง ผมก็จะพูดในสิ่งที่ผมรู้สึกว่า อ้าว แล้วสรุปผลงานลิเวอร์พูล มันไม่ดีตอนนี้เพราะอะไร เรื่องของเกมรูปเกมเมื่อคืนผมไม่ไปพูดแล้วนะว่าแพ้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยแพ้ยังไง ถ้าจะให้ผมพูดผมพูดนิดเดียว ก็คือ เรื่องของ สภาพ เรียกภาษากายแล้วกันนะครับ ภาษากายของลิเวอร์พูลในการตอบสนองเมื่อ โดนคู่แข่ง ทำเกมรุก จี้เข้าหาบุกกดดันใส่ หรือแม้กระทั่ง ในหลายๆจังหวะที่ผู้เล่นบางคนเสียบอล ภาษากายคือมันเหมือนกับไม่เอาแล้วอ่ะ ภาษากายมันเหมือน อ๋อเสียแล้วเดี๋ยวเพื่อนกูก็สกัด อ๋อ มันหลุดจากตำแหน่งพื้นที่ความรับผิดชอบกูแล้วเนี่ยไม่เป็นไร จะมีที่ต้องต้องชมหน่อยก็คือกัปตันทีมชาติฮังการีอย่างโดมินิกโซบอสไลโซโบนั่นแหละ ที่ดูเหมือนจะเป็นเดอะแบก อยู่คนเดียวตอนนี้ อีกหนึ่งคนที่หลายคนก็เชียร์ผมเองก็เชียร์ก็คือเฟเดริโกเคียซ่านี่อยากให้ลงตัวจริงมาก ผมเชื่อว่าถ้าเคียซ่าลงกับโซโบลงได้ลงตัวจริงถ้าฟิตนะ ผมเชื่อว่าน่าจะเพิ่ม พลัง ในเรื่องของสภาพจิตใจบางส่วนอาจจะรวมถึงแอนดี้โรเบอร์สันด้วยนะครับ แน่นอนแหละเราไปเปลี่ยนแปลงในผลงาน สี่ห้า นัด หก นัดที่ผ่านมาให้มันกลับมาดีไม่ได้ แต่สิ่งที่ทุกคนกำลังโฟกัสตอนนี้ว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องปลดอาร์เนอร์ชล็อต แฟนบอลหลายคนคอมเมนต์ก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับ เหมือนกับประหนึ่งว่าอาร์นอตเนี่ย อาร์เนอร์เนี่ยนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรหรอก แค่ไปรับ มรดกตกทอดมาจาก เจ เค แล้วผมก็เชื่อว่าแฟนบอลคนที่คอมเมนต์ในลักษณะแบบนี้หลายท่าน ก็เคยชื่นชม อาร์เนอร์ชล็อตและสตาฟรวมถึงสโมสรเมื่อตอนซัมเมอร์ว่า โอ้ เก่งอะนะไปพูดคุยไปทาบทาม ไปเอาแผนการเล่นว่า เอ้ยฟอเรนเวียถ้าคุณมาอยู่กับเรา ฟิมปงถ้าอยู่มาอยู่กับเรา เคิร์กเฮสถ้าคุณมาอยู่กับเรา นะครับ คุณจะได้รับโอกาส คุณจะได้รับแผนการเล่นแบบนี้ เราจะมาสร้างอาณาจักรสร้างความสำเร็จไปด้วยกัน แต่แล้วออกสตาร์ทมาผลงานก็ดีเอ้ยว้าวแม้ว่าฟลอเรนเวียตและคนอื่นๆผลงานจะไม่ดี แต่ผลงานผลการแข่งขันมันดีอ่ะผลงานไม่ดีแต่ผลการแข่งขันมันดี มันก็เลยยังไม่ถูกขุดคุ้ยมากนะแต่พอเนี้ยแพ้มาสี่ซ่าห้านัดห้านัดในหกนัดหลังเนี่ยก็เลยโดนขุดขึ้นมาว่าอาร์เนอร์เก่งจริงหรือเปล่า คลิปนี้ผมก็ไม่พูดนะว่าอาร์เนอร์ชล็อตเก่งหรือไม่เก่ง ผมเชื่อว่า บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะไปทาบทามอาร์เนอร์ชล็อตมา เขาก็ต้องเห็นอะไรในตัวของชล็อต เช่นเดียวกันกับ เจ เค ที่ประกาศวางมือก็คงต้องเห็นอะไรในตัวของชล็อต แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจว่าผู้จัดการทีมที่จะมาแทนแทนตัวของ เจ เค เนี่ยคือใคร นะครับในเมื่อบอร์ดเลือกอาร์เนอร์ชล็อตก็ต้องเป็นไปตามนั้นแล้วเราก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แต่พอมาปีนี้ทุกอย่างมันแล อีลุงตุงนางไปหมด นะครับนักเตะเล่นดูไร้จิตวิญญาณ ซึ่งคลิปเมื่อวานเนี่ยผมก็พูดไปแล้วว่าถ้าเทียบกันระหว่างยุคอาร์เนอร์ชล็อตกับ เจ เค เจ เค เองก็มาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับหลังจากพาหงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เสร็จ ปีต่อมานะครับประสบปัญหาผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บหลายคนตั้งแต่ต้นฤดูกาล อย่างที่เราทราบกันนะครับเอา กองหลังเอาเอาพวกกองกลางไปเล่นเป็นเซนเตอร์เฮนโดฟาบินโยมินเนอร์พวกนี้โดนจับไปเล่นเป็นเซนเตอร์หมด นะครับ แล้ว ผลงานมันก็ดำดิ่งมากเราไม่รู้ว่าจบฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลจะไปจบที่ตรงไหน นะครับรักหน้าคาวานเนี่ยนักเตะใครก็ไม่รู้กองหลังที่ดึงมาจากใครฟรีเอเย่นแล้วมีใครต่อใครอีกหลายคนที่ผมจำชื่อไม่ได้ อ่าคาบักอีกไหมโอซานคาบักงี้ป่ะอ่าน่าจะใช่ด้วย นะครับแล้วก็พวกดาวรุ่งนะครับแนทฟินลิป แล้วใครอีก ที่โดนปล่อยตัวไปแล้วนะครับสู้กันแบบหัวล้างข้างแตกก็พาลิเวอร์พูลกระเสือกกระสนจน จบ top three ไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลถัดไป ว้าว ว้าวกับสิ่งที่ มันเกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูกาลว่าลิเวอร์พูลทุลักทุเลน่าจะจบอย่างน้อยนี่น่าเผลอๆจะครึ่งล่างตารางแฟนทีมอื่นก็แซวว่าหนีตกชั้นแต่สุดท้ายปลายฤดูกาลลิเวอร์พูลไปเร่งเครื่องแล้วก็ เข้าวินเป็นที่สาม มาฤดูกาลนี้เราไม่รู้หรอกครับว่าอาร์เนอร์ชล็อตจะพาลิเวอร์พูลไปแบบที่ เจ เค ทำในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ไหม ในฤดูกาลนั้นนี่มันก็ประสบปัญหาเยอะแต่ปีนี้นะครับแม้ว่าเรื่องปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บจะมีไม่ได้มากเท่าแต่ ผลงานมันคล้ายๆกัน นะถ้าปีนั้นถ้าทุกคนจำได้นะครับลิเวอร์พูลชนะคริสตัลพาเลซ พาเลซหรือวิลล่า เจ็ดประตูต่อสอง ถ้าจำทีมผิดขออภัยนะ ไม่พาเลซก็วิลล่านี่แหละ เจ็ดประตูต่อสอง แล้วหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็หายไปในกลีบเมฆเลยครับ แพ้คาบ้านเนี่ย หลายนัดมาก ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย แพ้เอานับเฉพาะที่แอนฟิลด์นะ มีสี่นัด สี่หรือหกนัด ก็สถานการณ์ก็ไม่ต่างจากนี้แหละครับ แฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็ก่นด่า แล้วก็เรียกร้องให้มีการปลดเจอร์เกนคล็อป โดยที่ไม่ดูบริบทเลย เพราะฉะนั้นผมเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ย ก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่าสรุปแล้วในความคิดของแฟนลิเวอร์พูลเอาแค่เอาแค่แฟนลิเวอร์พูลแล้วกันว่า ไอ้ที่ผลงานของลิเวอร์พูลมันไม่ดีตอนนี้เนี่ยนะ มันเป็นเพราะตัวของอาร์เนอร์ชล็อตคนเดียวเพียวๆเลย หรือเป็นเพราะพวกนักเตะไม่ว่าจะเป็นตัวเก๋าตัวไม่เก๋าตัวใหม่ที่มาเนี่ย มันเล่นไม่เข้าขารู้ใจกัน มันเกิดปัญหาภายในทีมหรือเปล่า เรื่องของสปิริตภายในทีมมันหายไปไหม ถ้าเป็นทีมอื่นๆไม่แน่นะครับ อาจจะมีปัญหาภายในเหมือนครั้งหนึ่งที่เคยเกิดกับแมนยูนะครับ พวกกานาโช แรดฟอร์ด เจดอนซานโช แอนโทนี ที่แบบแบ่งก๊กแบ่งเหล่าตั้งแต่สมัยของเอริกเทนฮากอยู่ จนตอนนี้อโมริมก็ผลงานเริ่มดีขึ้นชนะ สามสี่ นัดรวด แฟนแมนยูก็เปลี่ยนจากจะไล่ก็เป็นไม่ไล่ แฟนทีมอื่นที่เคยไปแขวะไปแซวเขาก็เริ่มไม่กล้าแซว กับการลิเวอร์พูลอ๋ออาร์เนอร์ชล็อตออกสตาร์ทมาฤดูกาลต้นฤดูกาลชนะมา ห้าหก นัดรวด เจ็ด นัดรวดในทุกรายการ ก็ไม่มีใครกล้าแขวะ แต่พอเริ่มดำดิ่งแพ้มา ห้า นัดรวดนะครับ สี่ นัดรวดในพรีเมียร์ลีกก่อน มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ้ย โดนถาโถมบ้าง ก็เป็นวัฏจักรของวงการลูกหนังนะ ไม่ใช่เรื่องแปลก ทีนี้อย่างที่ผมบอกคือ ใครผิด ใครต้องรับผิดชอบ อันดับแรกเลยแน่นอนครับ คำว่าทีมสโมสรฟุตบอลคลับ ทุกคนต้องรับผิดชอบ ผู้จัดการทีม สตาฟ นักเตะ ทุกคนต้องรับผิดชอบ อย่างอาร์เนอร์บอกว่าให้สัมภาษณ์หลังเกมกับที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนบอกว่าผิดหวัง ผิดหวังในที่นี้คือการตอบสนองอ่ะ มันค่อนข้างช้า เราก็เห็นว่าหนึ่งการจ่ายบอล การออกบอล การเพรส แม้กระทั่งมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เอ่อเบรนท์ฟอร์ดได้เกม ผมไม่แน่ใจน่าเป็นเกมสวนกลับแหละนะครับ ขึ้นมาทางกลาง ผมเห็นแล้วว่านักเตะตรงปากประตูมีสองคน สองคนนี่คือน่าจะเป็นเตียโก้นะครับ เป็นเตียโก้ อีกอร์ อีกอร์เตียโก้ของเบรนท์ฟอร์ดกับฟานได ถ้าจำชื่อของนักเตะเบรนท์ฟอร์ดผิดขออภัยนะครับ ซึ่งผมเห็นแล้วแหละว่าบอลเนี่ยมันยังอยู่ทางด้านข้าง ถ้าเป็นฟานไดคนเก่าหรือเป็นคนที่ช่วง top form เนี่ย เขาจะไม่ปล่อยให้กองหน้าของคู่แข่งหรือนักเตะของคู่แข่งอยู่ในพื้นที่ที่อันตรายแบบนั้น แม้ว่าแม้ว่าฟุตบอลจะยังไม่มานะครับ แม้ว่าจะฟุตบอลจะยังไม่มา ช็อตนี้ผมก็ดูแล้วก็ มันไม่ใช่ฟานไดคนเดิม คือถ้าเป็นฟานไดคนเดิมนี่จะต้องขยับเข้าหาเร็วมากกว่านี้นะครับ ในในเกมถ่ายทอดสดเนี่ยผู้บรรยายยังบอกว่านักเตะของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยวิ่งแซงฟานไดมา จริงๆผมว่าไม่ใช่หรอก ถ้าเป็นฟานไดตั้งใจเล่นมีสมาธิกับเกม ผมว่าก้าวขายาวๆอ่ะนะครับ ยังไงก็ถึงจะไล่ไม่ทันแต่ยังไงก็น่าจะสกัดทัน ยังดีที่ว่าช็อตนั้นเอ่อไม่แน่ใจว่ากองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยิงออกไปเองหรือยังไง หรือติดเซฟมามาดัชเวลี่หรือยังไงนี่แหละนะครับ มันจึงเกิดคำถามว่า เอ๊ะ แล้วปัญหาที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหน อย่าลืมนะครับว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเสียจอห์นไฮติงก้าไป เจ้าตัวออกไปคุมทีมเป็นนายใหญ่ในลีกเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ ก็ไปดึงทางด้านของโจนี่ฟานบรองฮอส ซึ่งก็เป็นคนชาติฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เหมือนกันนะครับ มาแทน มาเป็นมือขวาของอาร์เนอร์แทน ผมก็ไม่แน่ใจว่าจุดนี้มันจะมีส่วนกับแท็กติกการเล่น หรือแม้กระทั่งการมีปฏิสัมพันธ์ การปลุกขวัญกำลังใจ ความฮึกเหิมให้กับนักเตะ เหมือนเช่น เหมือนเฉกเช่นตอนที่จอห์นไฮติงก้าอยู่ไหม ผมยังไม่ค่อยเห็น หรือเอาเป็นว่าผมยังไม่เห็นว่ากูรูนักวิจารณ์เรื่องฟุตบอลเนี่ยช่องไหนพูดถึงกรณีมือขวาของอาร์เนอร์ชล็อตเลย ครั้งหนึ่งพวกเราเคยพูดนะครับ ในยุค เจ เค เนี่ยมีการเปลี่ยนตัวใช่ไหมจากเป๊ป เป๊ปลินเดอร์สมาเป็นอีกคนหนึ่งผลงานก็ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีการเปรียบเทียบว่าเออเป็นเพราะว่า เจ เค มีมือขวาเปลี่ยนแปลงมือขวาใหม่หรือเปล่าหรือยังไงมีปัญหากันไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ หรือมันเป็นที่ตัวของอาร์เนอร์ชล็อตเองที่ไม่มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจน ออกแนวรักพี่เสียดายน้อง ออกแนวหลอน ออกแนวลองลองแท็กติกอะไรไปเรื่อย ทำไมไม่เล่นเหมือนเดิมนะคำว่าเล่นเหมือนเดิมหมายถึงก็เหมือนปีที่แล้วคุณพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก แล้วช่วงท้ายเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีลุ้นนะครับ นอกจากไปแพ้นิวคาสเซิลในเกมนัดชิงคาราบาวคัพใช่ไหมครับ ที่เหลือลิเวอร์พูลก็ยังมีลุ้น เพียงแต่ว่าไม่รู้เล่นเหมือนไม่เอาอะไรแล้วเล่นเหมือนเออพอแต้มมันขาดแต้มมันห่างก็เลยไปโฟกัสในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียว ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไม่ได้เลวร้ายหรอกอะอุบัติเหตุ การตกรอบเพราะการแพ้จุดโทษเล่นสองนัดแล้วแพ้จุดโทษต่อปารีสเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายหรอกมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกทีมมันแหละไม่ใช่แค่กับลิเวอร์พูลหรอกนะครับบาเยิร์นมาดริดทีมใหญ่ๆมันก็เขาก็เคยตกรอบสิบหกทีมรอบแปดกันทั้งนั้นน่ะแล้วก็การแพ้แพ้ปารีสมันก็ไม่ได้ทีมมันก็ไม่ใช่ทีมไก่กาอะไรถูกไหม มันก็เลยเกิดคำถามว่าหรือว่าเป็นเพราะอาร์เนอร์ชล็อตที่ มีความภาวะผวังในเรื่องแผนการเล่นแท็กติกการเล่น หรือมันเป็นเพราะว่ามือขวามีการเปลี่ยนแปลงจากจอห์นไฮติงกามาเป็นโจนี่ฟานบรองฮอสหรือเปล่า มีผลมากน้อยแค่ไหนผมไม่ทราบ หรือเป็นเพราะนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วแล้วมีความรู้สึกอิ่มตัว ทะนงตนว่าเอ้ยกูเก่งแล้วก็เลยเล่นแบบชิวๆไม่ active เหมือนปีก่อนหรือเปล่า เพราะก็อย่าลืมว่าหลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย สอง สองสมัยหลังเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นแบบนี้คือ ตอน เจ เค คุม พอได้แชมป์เสร็จก็ผลงานก็ดำดิ่งแต่ของ เจ เค มันพอเข้าใจได้ว่าตัวหลักมันบาดเจ็บเยอะโดยเฉพาะกองหลัง มายุคอาร์เนอร์ชล็อตเนี่ยแม้ว่าอาริซอนจะเจ็บ คนนั้นคนนี้จะเจ็บแต่ กองหลังตัวหลักมันยังอยู่ไงฟันได้อยู่โกนาเต้อยู่โกเมสอยู่โรเบอร์สันอยู่เคอร์เคสอยู่ฟิมปงแม้ว่าจะเจ็บก็เข้าๆออกๆคอนเนอร์แบดลี่อยู่ อ่ะ มันหลายปัจจัยนะครับผมเชื่อว่าต่อให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นในในมุมมองของตนเองผมเคารพทุกความคิดเห็นแต่ผมอยากจะให้พวกเรา รู้ว่าปัญหาที่แท้จริงของลิเวอร์พูลตอนนี้มันคืออะไร ผมยังฟันธงไม่ได้ว่าทุกอย่างมันอาจจะ ผสมรวมกัน ทั้งอาร์เนอร์ชล็อตที่ยังไม่เป็นตัวของตัวเองตอนนี้ ยังหาสูตรลงตัวกับผู้เล่นหน้าใหม่ไม่เจอแล้วกันอ่ะผมใช้คำนี้อาร์เนอร์ชล็อตยังหาสูตรลงตัวกับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาสู่ทีมยังไม่เจอนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอเรนเวียตอิซักฮูโกอีกิติเก้เอาสามตัวหลักนี้ด้านไหนจะมีวิงแบ็กซ้ายขวามิลอสเคอร์เคสเนี่ยผลงานไม่ได้ใกล้เคียงกับตอนที่เล่นอยู่ เอฟ ซี บอร์นมัธเลยเชเรมี่ฟิมปงก็เจ็บบอดออดแอดแอดยัง เรียกความเก่งอะไรไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ คอนเนอร์แบรดลีย์ยังพอถูไถคอนเนอร์แบรดลีย์เองก็ก็คือก็ถือว่าฟอร์ม drop ลงจาก ถ้าเทียบกับตอนที่เขาเป็น backup ให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยตอนนั้นเล่นดีมากทั้งรับและรุกมาตอนนี้ดูเก้ๆกังๆยังไงพี่คน ซาร่าเองไม่ต้องไปพูดถึงครับตอนนี้คือผมเคยทำคลิปและพูดไปแล้วว่าผลงานส่วนตัวของซาร่าที่ drop ลงกับความมั่นใจของเขาแม้ว่าเมื่อคืนจะยิงประตูสุดสวยได้ มันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเกิดจากการที่เขา ผิดหวังจากรางวัลบัลลงดอร์ไหมนะครับแม้ว่าเขาจะทำเพื่อทีมทำเพื่อตัวเองแต่แน่นอนอะนะครับนักฟุตบอลทุกคนมันมีถ้าเขา move on ถ้าสมมติว่ามันเป็นเพราะ เขาผิดหวังจากบัลลงดอร์จริงๆเนี่ยนะครับซาร่าเองด้วยประสบการณ์ขนาดนี้ก็ต้องรีบ move on พาตัวเองกลับมาอยู่จุดที่ควรจะเป็นแล้วก็เป็นผู้นำให้กับน้องๆในการเรียกฟอร์มเก่งกลับมาในช่วง ที่เหลือหลังจากนี้ซึ่งผมเชื่อว่ามันไม่ได้สายเกินไปหรอกครับ ตอนนี้เราตามหลังอาร์เซนอลอยู่สี่แต้มถ้าปืนใหญ่ชนะก็จะกลายเป็นเจ็ดแต้ม กับช่วงระยะเวลาแค่แข่งมา แปดเก้า นัด มันก็ไม่ได้เลวร้ายมากถ้าคิดว่าหลังจากนี้จะรีบลุกและเดินหน้าต่อ เพราะฉะนั้นสุดท้ายของคลิปนี้จะมาพูดถึงโปรแกรมสี่นัดหลังจากนี้ชี้เป็นชี้ตายของลิเวอร์พูลเลยนะครับ ถ้ากลับมาได้นะครับ ผลการแข่งขันดีๆนะครับ รักษาทรงได้แล้วเก็บแต้มได้ ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาในช่วงปลายปีนี้ไปถึงช่วงที่เหลือของฤดูกาล แม้ว่าจะมีแฟนทีมอื่นอาจจะคิดว่าไอ้คีโมตื่นได้แล้วมึง ผมก็ไม่แคร์เพราะผมรักลิเวอร์พูล ก็เหมือนช่วงที่ทีมอื่นๆผลงานไม่ดี แฟนบอลเขาก็อยู่เคียงข้าง เขาก็ยังเชียร์ เพราะฉะนั้นกับแค่ลิเวอร์พูลแพ้แค่นี้แล้วผมจะทิ้งทีม แล้วไม่พูดถึงทีม ไม่ให้กำลังใจทีม ผมก็คงเป็นแฟนบอลที่ดีไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ อ่ะ โปรแกรมลิเวอร์พูลที่ว่าเริ่มที่กลางสัปดาห์นี้นะครับ คืนวันพุธเข้าเช้าวันพฤหัสที่ สามสิบ ตุลาคม ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับคริสตัลพาเลซ นี่เป็นการถอนแค้นสะสางแค้นแน่นอน เจอกันสองเกมในฤดูกาลนี้ คอมมูนิตี้ชิลด์แพ้จุดโทษ <coughs> หรือเปล่า <laughs> นะครับ แพ้คริสตัลพาเลซในคอมมูนิตี้ชิลด์แล้วก็ยังมาแพ้นาทีบาปในพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่เซลเฮิร์สพาร์ค เพราะนั้น สองเกมที่ไม่ได้เล่นที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซทั้งสองเกม เพราะนั้นกลางสัปดาห์นี้ถ้าจะเรียกขวัญกำลังใจนะครับ รอบสี่ก็คือรอบ สิบหก ทีมเนี่ย ลิเวอร์พูลต้องชนะคริสตัลพาเลซเท่านั้น ถ้าชนะแล้วเข้ารอบได้ สถานการณ์ความโกลาหลนะครับ การกลด่าเสียงสาปแช่งมันก็จะทุเลาเบาบางลง และต้องอยู่ในฟอร์มที่โอเคด้วย หลังจากนั้นพรีเมียร์ลีกแค่วันอาทิตย์เล่นคืนวันเสาร์เหมือนเดิม ตีสามนะครับ เวลาน่าจะเปลี่ยนแล้วแหละนะครับ เมื่อเมื่อคืนเล่นคืนวันเสาร์ตีสองเข้าเช้าวันอาทิตย์ สัปดาห์หน้าเล่นคืนวันเสาร์แต่ไปตีสามนะครับ บอลจบก็พระบิณฑบาตนะ อันนี้เล่นที่แอนฟิลด์เหมือนกัน เจอกับแอสตันวิลล่า ทีมที่ปีนี้ก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ แอสตันวิลล่าปีนี้ยังไม่ค่อยดี แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นของแสลงที่ลิเวอร์พูลเคี้ยวยากอยู่เหมือนกัน อ่ะ นี่คือสองเกมที่ลิเวอร์พูลได้เล่นในแอนฟิลด์แล้ว ในสองถ้วยรายการ หลังจากนั้นกลางสัปดาห์ถัดไปนะครับ คืนวันอังคารที่สี่พฤศจิกายนนะครับ ตีสาม เล่นที่แอนฟิลด์เจอกับเรอัลมาดริด ครั้งนี้แน่นอนแล้วครับ กับผลงานแค่นี้ ผมเชื่อว่าฝั่งเรอัลมาดริดตอนนี้ที่เป็นจ่าฝูงอยู่ ไม่รู้ว่าเสียจ่าฝูงให้กับบาร์เซโลนายังผมยังไม่ได้ดูเนาะ น่าจะเจอกันเองด้วยนะครับ เอลคลาซิโกน่าจะเจอกันเองด้วยระหว่างบาร์ซ่ากับมาดริด ถ้าลิเวอร์พูลเอาชนะเรอัลมาดริดได้ ลิเวอร์พูลจะมีเก้าแต้มเท่ากับมาดริด ผมเชื่อว่าถึงตอนนั้นเนี่ย อะไรอะไรมันจะคลี่คลายลงนะครับ บรรยากาศภายในทีมความการสูญเสียขวัญกำลังใจเนี่ยมันจะกลับมา แต่ถ้าหาไม่นะครับ สามนัดที่ว่านี้ สามรายการนะครับ ที่ลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์ทั้งหมด คาราบาวคัพรอบ สิบหก พรีเมียร์ลีกนัดที่ นัดที่สิบมั้งนะครับ แล้วก็นัดที่สิบแหละนะครับ พรีเมียร์ลีกนัดที่สิบ เจอแอสตันวิลล่าที่แอนฟิลด์ แล้วก็ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่สี่ นะครับสามนัดที่แล้วเนี่ยชนะสองแพ้ไปหนึ่งนัดที่สี่นี่ก็คือนัดครึ่งทาง ลิเวอร์พูลมีความจำเป็นที่ต้องชนะเอาไว้ก่อนแม้ว่าจะเจอเรอัลมาดริดก็ตามถ้าทำได้ ผมว่าทุกอย่างมันจะมันจะกลับเข้าที่เข้าทางแม้อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามต้องดูผลงานแบบนัดต่อนัดนี่แค่เอาโปรแกรมมาให้ดู หลังจากนั้นนะครับเอาแค่นัดนี้ก่อนหลังจากจบมาดริดเสร็จลิเวอร์พูลจะไปเยือนเอติฮัดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ตอนนี้กลับมาลุ้นแชมป์เต็มตัว นะครับกลับมาสู่ฟอร์มเก่งอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรือใบสีฟ้าอดีตแชมป์สี่สมัยรวดก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นสี่สมัยรวดแล้วก็มาเสียแชมป์ให้กับลิเวอร์พูล มันก็เลยมองว่า ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมไปถึงต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยชี้เป็นชี้ตายนะครับหลังจากนั้นโปรแกรมของลิเวอร์พูลอาจจะเจอทีมไม่ได้หนักมาก ไม่ได้หนักก็ไม่ใช่ที่เจอซันเดอร์แลนด์ตอนนี้ซันเดอร์แลนด์ก็เป็นรองจ่าฝูงอยู่นะตอนนี้ผมนั่งบันทึกคลิปเนี่ยซันเดอร์แลนด์เป็นรองจ่าฝูง นะครับมีเบาหน่อยก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ปีนี้ผลงานไม่ดี นะครับผลงานดำดิ่งหน่อย ก็นี่คือโปรแกรมสี่นัดต่อไปของลิเวอร์พูลนะครับ สามรายการ นะครับสามรายการ ที่ลิเวอร์พูลจะต้องอยู่ในเส้นทางถ้าตกรอบ คาราบาวครับอันนี้อาการล่อแร่แล้วได้เดี๋ยวต้องไปเจอกับแอสตันวิลล่าแม้ว่าจะเล่นที่แอนฟิลด์ก็ตามเพราะว่าอย่าลืมนะครับคาราบาวครับเล่นที่แอนฟิลด์ ถ้าแพ้แล้วตกรอบเนี่ย พลังพายุโหมกระหน่ำคูณโอ้โหไม่รู้กี่ไม่รู้จะคูณเท่าไหร่ดีอะนะครับอาร์เนอร์จะทานอยู่ไหม แล้วในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเสมอก็ยังพอทำเนาถ้าแพ้เรอัลมาดริดในบ้านอีก ก็จะหยุดอยู่แค่หกนัดจากการเล่นสี่นัดอ่า ไม่ใช่หยุดอยู่แค่หกแต้มจากการเล่นสี่นัดครึ่งทางของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมีแค่หกแต้มเนี่ย อีกสี่นัดที่เหลือนี่หนัก นะครับหนักอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเอาโปรแกรมมาให้ดูทิ้งท้าย สุดท้ายท้ายสุด ผมก็อยากจะบอกทุกคนว่า ในวันที่พวกเราคว้าแชมป์ในวันที่พวกเรามีผลงานดีพวกเราดื่มด่ำกับความสำเร็จเหมือนที่ผมพูดในคลิปก่อนเลยแต่ตอนนี้ คุณจะรู้สึกแย่ไม่ผิด คุณจะรู้สึกผิดหวังก็ไม่ผิด แต่บางครั้งการที่เราจะแสดงออก ถึงบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้รู้นะครับเราไม่ใช่เป็นผู้ตรัสรู้ทุกสิ่งอย่าง วิพากษ์วิจารณ์ได้ครับผมก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ใครเล่นไม่ดีผมก็พร้อมด่าเหมือนกันนักเตะที่ผมที่ทีมเราเชียร์เนี่ย แต่ด่ามันต้องด่าอย่างมีเหตุผล นะครับแต่ในภาพรวมตอนนี้มันไม่ได้ว่าเราจะไปโยนบาปให้กับอาร์เนอร์ชล็อตคนเดียวนี่ผมไม่ได้มาปกป้องอาร์เนอร์นะแต่แค่อยากจะบอกว่าในหลายๆปัจจัย มันมีโอกาสที่จะ มีส่วนทำให้ผลงานของลิเวอร์พูลดำดิ่งลงเพียงแต่ว่าตอนนี้ สิ่งที่เด่นชัดที่สุดก็คือผลการแข่งขันมันไม่เป็นใจแล้วนักเตะภาษากายเนี่ยมันแสดงออกมาเหมือนกับเล่นแบบร่างไร้วิญญาณ อ่ะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าสถานการณ์ของลิเวอร์พูลจะ ดำดิ่งเหวลึกลงไปมากกว่านี้ หรือ จะฟื้นตัวได้ในช่วงปลายปีนี้เข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ยังไงเสียก็เหมือนเดิมครับ Never give up you will never walk alone แล้วเจอกัน จุ๊บจุ๊บ